ไอ้นิวไม่ไป ขึ้นไปอีกไอ้นิวไปซ้อนอีก
นักกีฬานะครับหิวข้าวนะครับ เชิญทานก่อนได้นะครับ ดูตารางแข่งขันให้ดีนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรซ้ายแพ็คอยู่
มีข้าวมีก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ซ้ายแข็งอยู่ซ้าย
ก๋วยเตี๋ยว มีขนมจีน
พี่ใหญ่สู้
มีร้านจำหน่ายบีบีกันพลาสติกกัมมี่มาจำหน่ายในราคาถูกด้วยนะครับ
ซ้ายเขาไม่มีเลยใช่ไหม
สนใจไปดูกันได้นะครับ
อุปกรณ์อะไรนะครับ
อย่าลืมนะครับตลาดนะครับ
ใบละ 100 บาท
เบอร์ละ 100 บาท ได้คูปองเล่นฟรีสนาม
ได้
Battlefield 3 ทางนะครับ
กระถินสองเห็นเปล่า
1 ครั้ง พร้อมกับลุ้นรางวัล
เห็นนะเบอร์เห็นนะ
3 รางวัลครับปืน
กระถินสองเห็นเปล่า
ไม่เห็นอยู่เนี่ย
น่ะโดนไล่
สี่
4 รางวัลนะครับ
เอาอุ้มไม่ลงเหรอ
รางวัลที่ 4 ปืนครับ
3 ก็ยังหอมเราชอบเลขคู่
โอมไม่ลงเหรอ
M4 ACS
ไม่ได้ลงครับ
ครับ
น็อตลงน็อตลง
2กระบอก หมวก Tactical
ได้ไหมได้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้
จ่ายได้ที่น้องแป้งนะครับน้องแป้งครับ
ได้ดิ
ได้ดิ
จ่ายทางท็อปรับคูปองเลยครับ
ไม่ได้
ป่าตัวหนึ่งอ่ะป่ากับตุ๊กแกวิ่งไปเมื่อกี้แม่
ตอนนี้ใกล้หมดแล้วด้วยนะครับเบอร์ 100 บาทคุ้มมากๆครับ
กระถินสองออกขวายิงขวาละ
จ่ายตังค์เพื่อรักษาสิทธิ์นะครับ
มองผ่านรู พี่ใหญ่ยังไม่ได้ยิงเลย
พี่ใหญ่ไม่ยิงเลยพี่ใหญ่ออกไป
ไม่มีคนคัน
พี่ใหญ่เห็นประกาศแล้ว
ไอ้สัตว์ว่ายิงป่ากับตุ๊กแกป่าไอ้ตัวหนึ่งอ่ะ ไอ้นิว
ไอ้นิวกับน็อตมันยังรอบอยู่นะ
ได้ไหมกระถินอีกรอบนึงเอามากระถินอีกรอบนึง
เนี่ย ไม่เห็นหรอกไม่เห็นตรงนี้
ได้ไหมท็อปได้ไหม
เขายิงซ้ายอ่ะ
ยังไม่ท็อปเลย
ออกยิง ป่าพี่ใหญ่เห็นป่าป่ะ
ป่าพี่ใหญ่ป่าพี่อย่าปรับตอนละอย่าไปปรับตอนละ
วัน
ได้ป่ะ
พี่ใหญ่เห็นป่าแล้ว
ใหญ่จะรอยิงป่าแล้ว
เอาให้ได้พี่ใหญ่เอาให้ได้พี่ใหญ่เอาให้ได้
อุ้ย
โอ้ยเฉียดมาเลย
ใจหาย
ไอ้นิวโดนเหรอใครโดนน็อตเหรอนิว
ไอ้น็อตจะเสียนะเว้ยเฮ้ย
โดพามีนลองตีนะครับสวมชุดเกราะรอนะครับ โดพามีนกาสลองตีครับ
โอ้ยโดมีนเจอของหนักตลอดเลยเนี่ย
สุวพัฒน์ทีโตเตเอ standby
พี่ใหญ่ไปแทนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
ได้เปล่าพี่ใหญ่วิ่งหาช่องละ กระถินนะกระถินนะ
นี่ไม่เห็นฝั่งนู้นสักตัวเลยเหี้ย
กระถินกระถิน
นี่ไงไปข้างหลังข้างหลังแล้ว
2A A2 A2 พี่ใหญ่เห็นกระถินนะ
เอหลังเลยนะเห็นป่ะนู่นน่ะ ไม่ไก่น็อตแล้ว
ทับมาแพ็คนี่ละ
หาเหลี่ยม
ประกา
ไม่เห็นเลย
ศกระถิน2ป่า
เราเสียตัวหนึ่ง มันยังไม่เสียตัวเลยครับ เราเสียตัวหนึ่ง
One minute.
โวยแล้วเปล่าเนี่ย
ใจเย็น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 
พับสนามแม่งสัตว์ไม่เราเสียแล้ว
60 วินาที
ทีมไหนวะเนี่ย
ดึงเยอะไปหน่อยเว้ยดึงจังเลย
โดพามีนกาสลองซีเตรียมพร้อมลงสนามรอเลยนะครับสวมชุดเกราะให้พร้อมนะครับ
KB สุราษฎร์อะไรป่ะ
KB ครับ KB
ประกาศเนี่ยโอ้ย
สุวพัฒน์ทีมโตเตเอ standby
ตัวพัดที่เราไปเจอที่สัตหีบเนี่ย
มานี่เขาเคยมา
ดึงไปหน่อยไม่วิ่งเลยวะ
เสมอเนี่ยดูแล้ว
ดึงเหรอ เราเสียตัวนะ
เราเสียตัว
ไม่ใช่มันจะหมดเวลาแล้วเนี่ย
ทำไมจะหมดเวลาได้ฝั่งนู้นนิ่งๆเลยวะ
นี่
เขาสไตล์นั้นอยู่แล้วเปล่า
จะหมดแล้วนะ
ไอ้นิวมึงทำอะไรมึงอะ
อีก10 วิ 10 วิ
ไม่ให้เอาเลยอะ
เอาสิเอาสิพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเอาดิ
ไม่ให้เอาเลยอะเบิร์ดทำอะไรวะ
พี่เบิร์ด
ไม่ทันละ
หมดเวลา
วิ่งไปเขายิงเบา
หมดเวลา
วิ่งก็ไม่เป็นไรนี่
ๆอันตราย
หมดเวลา
ตอนหลังไม่เป็นไรตายไม่เป็นไร
หมดเวลา
โอ้ตาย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 
เสมอ